อันนี้เราก็จะมาใส่พริกแกง ไม่ทำรสจัดมาก เดี๋ยวพ่อบ้านกินไม่ได้ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำคลิป เปลี่ยนใจทำคลิป อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่กับเนื้อปลาบด รวมกัน ว่าจะทำลูกชิ้น เสร็จแล้วก็เปลี่ยนใจ อันนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยไว้แล้ว เพราะว่าชุดก่อน ก็เอาไปทำทอดมัน ทอดมันกินแต่ไม่ได้ทำคลิป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ใส่ถั่ว ถั่วที่เราซอยเอาไว้ ถั่วแบน เราก็จะปรุงเกลือหน่อย พอเราเพิ่มไก่ลงไปเมื่อกี้เนี้ย เสร็จแล้วเราก็จะขยำขยำ อันนี้ลืมใบมะกรูดนะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดมาใส่ ได้ใบมะกรูดมาแล้ว หิวข้าวแล้วเนี่ย จริงๆก็อยากได้เผ็ดกว่านี้สักหน่อยเนี่ย แต่กลัวพ่อใหญ่แกกินด้วยไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเตรียมกระทะทอด ชิ้นแรกชิมก่อน ว่ารสชาติเป็นยังไง เหลืองดีแล้ว เดี๋ยวมาชิม ว่ารสชาติเป็นยังไง เห็นไหม เดี๋ยวชิมก่อน ว้าว ห่อนห่อน เหนียวนุ่มเด้ง อืม รสชาติก็ใช้ได้ จืดไปนิดไม่เป็นไร อืม เหนียวมาก ยิ่งเราปั่นได้ละเอียดเท่าไหร่ ทอดมันเราก็จะยิ่งเหนียว จริงเลย ใช้ถุงมือปั้นนี่ไม่ค่อยสะดวกเลย มันไม่ค่อยเหมือนเราใช้ มือเนาะที่ไม่ที่เหมือนไม่เหมือนเราที่เราไม่ใส่ถุงมืออ่ะมันจะปั้นสะดวกดี ทำชิ้นบางๆ ปั้นบ้างไม่ปั้นบ้าง ไม่ได้ต่อเนื่องเมื่อกี้ไฟแรง แป๊บเดียว ทอดมันแล้วก็ฟู เต็มหม้อเลย เดี๋ยวรอให้เหลือง ให้ใครชิมนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นทอดมันไก่อะ เป็นเนื้อไก่สับใส่กับเนื้อปลา ตอนนั้นทำเอาไว้ ไปทำลูกชิ้น แต่ก็ทำลูกชิ้นกินไปแล้ว มันเยอะก็เลย ไม่ได้ทำหมด แล้วก็เอามาแบ่งทำทอดมันกินไปหลายรอบแล้ว แล้วก็เอามาแบ่งทำเป็นใส่กับข้าวทอดอีก ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่ามีคลิปสะสมเอาไว้เยอะแล้วก็เลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำ ชุดนี้หมดก่อน ยังเหลือเยอะเลยเนี่ย เอาข้าวมาใส่ เป็นข้าวทอดเอาไว้ทำยำข้าวทอดกิน พอละ มันสุกง่ายอ่ะ สวยๆเลย เป็นสูตรเดียวกับที่ทำ ลูกชิ้นน่ะ ใครทำลูกชิ้นเป็นเอามาแบ่ง เอามาทำเป็นทอดมัน สูตรลูกชิ้น สูตรทำลูกชิ้น อันนี้ไม่ได้ใส่ไข่ เพราะว่าทำทอดมัน ทำทอดมันนี่ไม่เคยใส่ไข่ ใช้วิธีตำเอา เมื่อก่อนไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้วิธีตำ ตำจนเนื้อปลาเหนียว แล้วก็มาค่อยมาปรุงเครื่อง ชม ชมทอดมันยาวๆค่ะ ปั้นบ้างไม่ปั้นบ้าง ฟูเต็ม ฟูเต็มหม้อเลย เหนียวเหมือนเนื้อปลากราย ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าพี่พรทำทอดมัน รับรองไม่มีใครรู้ว่าเป็นปลาอะไร มันเป็น ฝีมืออย่างหนึ่งที่พรจะเป็นเป็นคนที่ทำทอดมันแล้ว หลายคนหลายๆคนเขากินแล้วเขาชอบ เมื่อก่อนก็ทำปลาทูเนาะ มันมีปลาทูตัวเล็กๆ ทำแล้วก็เอาไปแจกแม่ค้าในตลาดกิน ให้เขาทายว่าเป็นปลาอะไร เขาทายไม่ถูกเลยว่าเป็นเนื้อปลาทู ปลาทูนี่เป็นปลาที่ว่าทำทอดมันยากมาก มันจะไม่เหนียว เนื้อปลาทูทำทอดมันจะไม่เหนียว แต่ถ้า เราตำได้อะ เราตำเนื้อปลา ใส่กับน้ำปลาใส่กับน้ำตำให้มันเหนียวเหนียวใช้เวลาตำนาน เนื้อปลาจะออกมาเหนียวมาก แล้วก็ เวลามีปลาเยอะๆ ก็ทำทอดมันขายเมื่อก่อน น่ากินนะคะ น่ากินมากเลย เหลืองอ่องต้อง แล้วก็ทอดกินเล่น แต่ก็หิวข้าวแล้วเราจะกินข้าวสักหน่อย หิวข้าว ทอดมันเรา ชามเบ้อเร่อเลย ให้ดูเนื้ออีกครั้ง เนื้อทอดมัน อืม เหนียวเหนียว อืม คิดว่ามันจะไม่เผ็ดก็เผ็ดใช้ได้เลย อืม